วันที่มณิกมาเน้นนำวิธีการผสมสูตรยิงตกเบ็ดปากเก็ดนาะซึ่งวานนี้ที่จะผสมในวันนี้ก็ถือว่าหาสื่อไรตามผ่านใช้อุปกรณ์ทุกป่าแต่ว่าสูตรนี้ก็ได้ภาพคำแนะนำจาก พีนาาตกปาเนาะที่ด้ติดตามี่องยูถึงว่ามีส่วนประกอบไป่เคียวไป่เคียวสุดถึงผลเนืองทองวยหอมเนองทองขนมปังปันยิ่งร้อนเนาะเนอทองแล้วก็ห้ำหำดประมาณหนงกิสอกิโล

ตกปลาทุกคนหับโสมนะติดตามกําลังจิตใจแน่นเกิดว่าเป็นมือใหม้นอกมือใหม่สมัครดินกําลังเดือดสมัครดินตกปลาเดือดจะมีโตไรจะบอกการลงทุนจะเวลาเดือดก็เนาะแต่ในใจิตใจมักมากตกปลาว่าสโลงผสมเบิ้งก็เกิดขึ้นกับในน้ำปิศมือหรือพีนาน่าเมื่อตกปลาทุกคนเกิดว่าเคนมีประสบการณ์มาก่อนเนาะ ตัวแนะนำเนีด,ด้อาหารเประเภทนจะเหมาะสมดีว่เตาอแล้วบหาดันได้เติมาได้เนาะตัวแนะนำไปเด้อไปไ